สวัสดีคุณนะครับนะฮะวันนี้เราก็อยู่ที่ โคราชนะครับผมนะฮะ ก็มาเที่ยว
ไม่แบบ
แวะชมนะฮะ
อันนี้คือแบบนัดงานแบบปีละครั้งอะไรเงี้ยแต่อันนี้ที่นี่อยู่ประจำที่นี่
นี่เลยทุกท่าน
นักท่องเที่ยวสามารถแวะได้ตลอด
พี่นิสาตอนนี้เราเราอยู่ที่ไหนครับ
มาซื้อของซื้อของ ที่ด่านเกวียนค่ะด่านเกวียนโคราชจ้ะเป็นงานฝีมือชาวบ้าน
ด่านเกวียนโคราช
คือทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขาจะทำงานฝีมือเสร็จแล้วก็จะเอามารวมตัวกันขาย
อ๋อ อืม อ๋อ
ใช่ เราก็ดูอันนี้อย่างพี่เขานั่งทำเนี่ย
อ๋ออันนี้คือทาสี
จ้ะตัวนี้จะเป็นงานปูนค่ะ
ปูนนะครับ
จ้ะเพราะว่าของเรามันก็จะมีสองแบบเนาะมันจะเป็นงานปูนกับงานดินเผาอะค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นเอกลักษณ์ของด่านเกวียนจริงๆเลยเราจะ
อันอันนี้คือคือทาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้เราลองพื้นเสร็จแล้วทีนี้ก็จะมาปัดสีขาวอีกทีนึง
อ๋อ อ๋อ
ถ้าอยากได้แบบนี้ก็แบบนี้ได้
นี่นะ นี่ฮะทำ
แต่แบบลูกค้าชอบ
อันนี้ก็จะมี หลากหลายอย่างทุกคน หลักๆก็คือมีไห
หลักๆก็จะเป็น
นี่ หืม อะไรพี่
ร้านนู้นห้ามขายนะ
ฮะ
ของร้านนู้นเขาไม่ให้ขายนะ
เออก็ไม่ไปอะไร
มา เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำ
ซื้ออะไร
พี่นิสามาดูอะไรนี่สิเหมือนหนูเลย
อ๋อมันเป็นบางบางที่เราสั่งได้
นี่ อันนี้ก็จะเป็น อ่าหุ่น มีน้ำพุ ก็จะมีไห นี่นะฮะ จะเป็นไหนะครับ หลากหลายอย่าง
มันเหมือนมันเป็นน้ำพุ ถ้าหนูอยากได้ตัวเนี้ย มันเป็นน้ำพุนะไปตั้งหน้าบ้าน
อืม
เบียร์เหมือนเอื้อยเลย
เออ
ไม่ใช่ว่าแตกว่ะเลยเอ้ย
มันน่ารักคะ
เท่าไหร่ครับพี่ราคานั้น
อะไรนะ พันสาม
พันพันสามนี่ต่อตัวหรือว่าคู่คะ
ตัวเดียว
อืม
โหดร้าย
ก็ถึงก็ไม่ก็ถึงก็ไม่แพงนะ
น่ารักจริง
อ๋อไปวางตรงบนอะไรก็ได้ใช่ไหม
เอาไปวางบนหินไง
ไม่รวมหินไม่รวมโต๊ะใช่ใช่
อืมไม่รวมโต๊ะ
เอาไปวางอะไรบนหินบนอะไรก็ได้
ใช่
เป็นตุ๊กตา
มันเป็นน้ำไงมันน้ำมันปล่อยน้ำได้ไปซื้อไอ้ สั่งกาแฟพี่นิสาแล้ว
อืม อ้าวอ๋อมีกาแฟด้วยเหรอตรงนี้
เดี๋ยวเราไปกินกาแฟกัน
เออเออ
วันนี้เราก็ มาเที่ยว
เบียร์มีคนละครึ่งด้วยลูก
คนละครึ่งไม่ได้ไม่ได้เอาอันนั้นมา
แปลว่าอะไรคนละครึ่ง
คนละครึ่งก็คือโปรพี่
อ่ะพี่อ่ะให้
ของ
ให้ดิ
หูกาแฟน่ากินนะ เออดูเข้มข้นมากเลย
อืม
อ่ะเบียร์ ของพี่เบียร์โกโก้อันนี้ของพี่นก
อืม นี่ก็เป็นบรรยากาศ เอาทุกคนนะฮะก็ขอบขอบคุณทุกคนนะที่ให้การ รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้กับผมไปด้วยนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ